เอาเริ่มใหม่ครับ เริ่มจากตัดข้างหน้าก่อนนี่อย่างนี้ครับ
ผมก็ตั้งนานผมก็ยัง
เออ นี่
ไม่ได้หมดเลย
ข้างๆก็ทำอย่างนี้ครับ วิธีทำปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสักหวีลงนี่ ตัวหวีนี่หงายสามสิบนั่นนี่ แต่ฟันหวีเนี่ยมาจิกอยู่กับริมใบหูเนี่ย
ครับ
ปึ๊บนะเห็นไหมครับ
ออกพอดีเนาะ
ไม่เป็นไร ครับ ไอ้ตัวนี้มันหลวมปลั๊กมันหลวม ที่มาดูฝั่งนี้ ดูฝั่งหน้า นี่แหละครับเขาต้องการอย่างนี้ให้อยู่ใต้คิ้ว ผมก็บอกแล้วว่า ตักหวีเต็มอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงลงมาดึงลงมาให้ให้สันหวีไปแนบกับกับดั้งจมูกตรงกลางจมูกนะครับ แล้วก็ตัดอย่างนี้ อย่างนี้มันก็จะพอดีเลย เห็นไหมครับ ดูฝั่งนี้ทีนี้ อย่างนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ยที่มันเห็นแลบๆเนี่ย ดูนะครับ ผมจะตัดตักหวีเข้าไปเต็มเลยนะเนี่ย
ครับ
แต่เราดึงเราดึงดึงให้สันหวีเนี่ย มันลงมาติดกระติ่งหูเนี่ยเนี่ยแล้วหงายฟันหวีสามสิบองศาเนี่ย มันจะพอดีเลยเห็นไหม
ครับ
มันจะพอดีเลยแล้วก็ไม่ต้องไปฉีดอะไรมันด้านหลังก็พอดีแล้ว สมมุติว่าตรงนี้มันมันโป่งๆเราเห็นนี่เราตักหวีเข้าไปปึ๊บ หงายฟันหวีเอามาแนบกับ guideline แล้วก็ไถออก มันจะพอดีเลยเห็นไหมครับนะ
อ๋อไม่ดีดไม่งอเลย
ไม่มีดีดเลยครับนี่หงายฟันหวีเข้าไป guideline มันคือตัวนี้
อืม
พอเราเห็น guideline เราก็ เฉียงหวีสี่สิบห้าเนี่ยตัดกับตรงหูเนี่ยมาพอดีเลยเห็นไหม
ครับ
ฝั่งนี้เหมือนกันดูนะนี่ ดึงหวีลงมา หวีตัดกับลำตัวสี่สิบห้าแต่ว่าฟันหวีไปจิกกับตรงหูโคนเนี่ยพอดีแล้วก็ตัดออก ถ้าเป็นฉีดน้ำก็เหมือนกันอันเดียวกันนะ นี่แหละคือเคล็ดลับของช่างแล้วก็เอานี่กึบลงอย่างนี้ นั่นเห็นไหมครับแล้วก็ดูฝั่งหลังเนี่ยนี่ไอ้ที่งองอนี่ที่เขาบอกว่ามันงอเนี่ยทำไงมันจะหายดูนะครับ สันหวีแนบติดหนัง หงายฟันหวีสามสิบถึงสี่สิบองศาก็ได้หรือสามสิบห้าองศาก็ได้ แล้วแล้วมันก็จะหายงอไปนิดนึงดูนะครับตรงนี้นี่ ปึ๊บ แล้วก็ตะกึบลงอย่างนี้ แค่นี้แหละครับเขาต้องการ ครับเนี่ยเสร็จแล้วดูรอบหัวเลยครับไถเลยดู ปืดปืดอย่างนี้อย่างอย่างนี้เดี๋ยวเราใช้ฟันปลาสับนิดนึง อย่างนี้เราใช้ฟันปลาดูด้านหน้า เสร็จแล้วครับเงยหน้าขึ้นอืมขอบคุณครับสวัสดีครับ